ตุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังคาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังวิลาคังอมตังปณิตังยทัชฌคาสักยมุนีสมาธิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนยิสุจิสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเตนะนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปัจจาอมตังวิไสหคันธามุทานิพุติงคุณธมัน อิทัมปิสังโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต จบพร้อมๆกันจ้า นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะยันตุโพนโต
อายันตุโพนโต
เทวสังคายโย
เทวสังฆโย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
ที่อยู่ไกลก็ดี อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชิยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
นี้ไปให้แก่
บรรพบุรุษทั้งหลาย
บรรพบุรุษทั้งหลาย
มีปู่ย่าตายาย
มีปู่ย่าตายาย
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอจงได้บุญนี้
ขอจงได้บุญนี้
โดยพร้อมเพรียงกัน
วันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเกิดทั้งใจกายคิดใดได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนนานวันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเกิดทั้งใจกายคิดใดได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนนานวันนี้เป็นวัน
และคิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิด
ได้สมหมาย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก
ชยสิทธิธนังลาภังโสติภาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุ จะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสตาโสติ ภวันตุเต
ยันโต โพธิยา
โมเลสักยานังนันทิวัฒโน อปราชิตปัลลังเกสีเสปฐวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขัตัง
สุมังคลังสุภา สุโหติตังสุขันโดสุโมโห จะสุเยตังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปะทา ปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิ ปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานรพันตเต ปะทักขิเน สัพเพพุทธาปรปัต เจกานันจะยังพังอรหันตานันจะเตเจ รักขังพันธามิสัพพโส
ด้วยกันนะครับ ผมในฐานะที่เป็นเพื่อน นักเรียนมัธยมกับท่านมาตั้งแต่ รุ่น วัยรุ่นตอนนี้ก็เข้าเกษียณมาก็สิบกว่าปีแล้วเพราะนั้นก็ ก็ยังคบกันอยู่นะครับ ผมทราบแต่ เพื่อนชวลิตว่า ช่วงเวลานี้ท่านจะมีความสุขในชีวิต ในช่วงเวลา บั้นปลายชีวิตก็ท่านก็ มีโอกาสได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวอะไรต่างๆนะครับไม่มี ความต้องการอะไรอีกแล้วแต่ ท่านอื่นผมก็คิดว่าคงจะแบบเดียวกันก็คือทั้งสี่ท่านเนี่ยหลังจากนั้นก็คือเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อ ข้าวของเงินทองไหลมาก็ขอให้ไหลมาเทมาอย่างอย่าง อย่างอะไรอย่างราบรื่นซื้อลอตเตอรี่ไว้หน่อยแล้วกันครับ <laughs> ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับชีวิตในในช่วงเวลาต่อไปหนึ่งปีนะครับ ขอให้ มีโชคลาภตามสมควรแล้วก็สุขภาพแข็งแรงไม่ไม่มีปัญหาในโรคภัยไข้เจ็บ ครับขอบพระคุณมากนะครับ
เอาต่อไปหลานจะแสดง ดนตรีก่อนนะเพลงวันเกิด <laughs> เอาประจำที่เลย น้องเกสนะ เอาลองลองลอง เอานักดนตรีลองมาแต่ถ้าเราไม่ร้องกันเลยนะ
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงรู้ร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
สิ่งประเสริฐได้หวัง
อ่า
ใจ
เอาเทียนออกเทียนออก
ให้ได้สม ดังฝัน
Happy birthday to you.
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย ความรักติดตรึงคิดถึงจึงมา อยากพบพูดจาปรารถนาให้เธอชื่นชม ความคิดถึงจึงมาหานำรักมาให้ มีดอกไม้มาฝากผูกโบรักร้อยเอาไว้ ความรักเรียกหา รอช้าอยู่ใหญ่ รีบรับเอาไป ก่อนดอกไม้จะร่วงโรยรา